สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ไอติมอ่าน podcast แนะนำหนังสือ อยู่กับผมไอติมณัฐพลวงศ์คำลือนะครับ วันนี้มาแนะนำหนังสือที่ชื่อว่าสูตรโกงของคนเก่งเงินนะครับ หนังสือเขียนโดยคุณ Lisa Rowan คอลัมนิสต์ที่เขียนเรื่องเกี่ยวกับการเงินส่วนบุคคล หนังสือเล่มนี้เนี่ยแนะนำสูตรเล็กกระทัดรัดเกี่ยวกับการจัดการเงิน การออมเงิน การหาเงิน การบริหารหนี้ รวมๆแล้วเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 280 สูตรเลยทีเดียวครับ ผมจะยกตัวอย่างสูตรที่รู้สึกว่ามีประโยชน์จากในหนังสือมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เริ่มต้นที่ข้อ1นะครับ เขาบอกว่าให้จัดกระเป๋าทางการเงิน ผู้เขียนแนะนำให้เราแบ่งเงินที่หาได้เนี่ยออกเป็น 3 ก้อนนะครับ ได้แก่เงินสำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็น แบ่งมา 50% เงินออมแบ่งมา 20% และเงินสำหรับค่าใช้จ่ายอื่นๆ เป็น 30% ที่เหลือนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้การเงิน 50% ที่ได้มาเนี่ยไว้สำหรับรายจ่ายที่จำเป็นนะครับ เช่น ค่าเช่าห้องหรือค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าของกินของใช้ ค่าเดินทาง รวมไปจนถึงค่ายานะครับ เงินก้อนนี้เนี่ยมีไว้สำหรับรายจ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนั่นเองครับ ต่อมาเนี่ยแบ่งเงินอีก 20% ไว้สำหรับเป็นเงินออมนะครับ จะฝากเอาไว้ที่บัญชีฝากประจำหรือบัญชีดิจิตอลที่ดอกเบี้ยสูงกว่าบัญชีเงินฝากประจำก็ได้ครับ รวมถึงเงินที่เอาไว้ใช้หนี้บัตรเครดิต แล้วก็หนี้สำหรับกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาก็อยู่ใน 20% นี้เช่นกันครับ ส่วนเงินก้อนสุดท้ายอีก 30% ที่เหลือนะครับ เป็นเงินสำหรับค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่ไม่ใช่รายจ่ายประจำนะครับ เช่น ค่าของฝากตามเทศกาลต่างๆนะครับ จะสงกรานต์ปีใหม่คริสต์มาสอะไรก็อยู่ในก้อนนี้นะครับ ค่าตั๋วคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และถ้าใครที่ไม่รู้นะครับว่าส่วนของเงินออม 20% อันก่อนหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาเงินไหนไปใส่นะครับ ให้มาดูว่าเราสามารถตัดเงินจากก้อนสุดท้ายนี้เนี่ยไปใส่เป็นเงินออม 20% แทนได้ไหม สูตรต่อมานะครับ อย่าเลิกแบบหักดิบ แต่ให้ลดแบบค่อยเป็นค่อยไป ถ้าอยากจะลดค่าใช้จ่ายโดยการเลิกใช้เงินกับบางเรื่องไปเลยเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาได้นะครับ แทนที่จะบังคับตัวเองให้เลิกแบบเด็ดขาด ก็ให้เสียเงินกับเรื่องนั้นนะน้อยลงสัก 10% ในทุกๆเดือนเราอาจจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในทันทีทันใดนะครับ แต่ว่าการปรับตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยจะทำให้ยอมรับได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเดือนที่แล้วเนี่ยคุณซื้อกาแฟร้านโปรดไป 2,500 บาท เดือนนี้ก็ลองท้าทายตัวเองโดยการลดการซื้อลง 10% นะครับ เท่ากับว่าต้องลดเงินไป 250 บาท เดือนนี้เนี่ยจึงเหลือเงินซื้อกาแฟเพียงแค่ 2,250 บาท เดือนหน้าก็ลดลงอีก 10% นะครับ ให้เหลือเงินซื้อกาแฟราวๆ 2,000 บาทนะครับ การเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยจะช่วยให้คุ้นเคยกับการลดรายจ่ายทีละนิด พอทำได้บ่อยเข้าก็จะติดเป็นนิสัยในที่สุดครับ สูตรต่อมานะครับ เปลี่ยนรายการสั่งซื้อเป็นรายการรอซื้อ เวลาที่คนเราเนี่ยรู้สึกเศร้า รู้สึกเครียดหรือว่าเบื่อหน่ายเนี่ยสมองจะพยายามหาความสุข โดยการได้ของอะไรใหม่ๆ ก็มักจะทำให้เราเนี่ยมีความสุข แต่ความสุขที่ผุดขึ้นมาชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยย่อมมีวันจางหาย ถ้าซื้อของโดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเนี่ยเราอาจจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังที่ซื้อมันมานะครับ วิธีแก้ปัญหานี้คือเมื่อรู้สึกอยากจะซื้อของแก้เครียดก็ให้จดเอาไว้เป็นรายการรอซื้อเอาไว้นะครับ หรือถ้าซื้อของออนไลน์ก็ให้กดลง wish list รอไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยรอให้ผ่านไปสัก1สัปดาห์แล้วย้อนกลับมาทบทวนว่าของที่เคยอยากซื้อตอนนั้นเนี่ยยังตื่นเต้นกับมันอยู่หรือเปล่า ยังอยากได้มันอยู่ไหม ถ้ายังอยากได้แล้วเราก็มีเงินพอก็ซื้อมันได้เลยครับ แต่ถ้าเริ่มหมดความสนใจมันแล้วเนี่ยก็เป็นสัญญาณบอกว่าคุณรู้สึกว่าของนั้นอะไม่คุ้มค่าเงินที่จะต้องเสียไปนะครับ สูตรต่อมานะครับ พกแบงค์ใหญ่ นักวิจัยพบว่าเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะใช้แบงค์ใหญ่อย่างแบงค์พันหรือแบงค์500น้อยกว่าแบงค์ย่อยในมูลค่าที่เท่ากันนะครับ เพราะหลายคนจะรู้สึกเสียดายที่ต้องหยิบแบงค์ใหญ่ออกมาจากกระเป๋า แต่ถ้าเป็นแบงค์ย่อยเนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เงินก้อนใหญ่อะไร ดังนั้นเมื่อคุณแตกแบงค์ไปแล้วเนี่ยเงินก้อนนั้นเนี่ยจะมีโอกาสถูกใช้จนหมดอย่างรวดเร็วนะครับคราวหลังถ้าคุณกดเงินนะครับ ลองกดรับแบงค์ใหญ่นะครับ คุณอาจจะพบว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเก็บแบงค์เหล่านั้นเนี่ยไว้ในกระเป๋านานขึ้นอีกนิดก็ได้ครับ สูตรข้อต่อมานะครับ กรองทุกบริการที่เรียกเก็บเงิน สมัยนี้มีบริการวิดีโอสตรีมมิ่ง music streaming มากมายนะครับ หลายรายเนี่ยราคาก็เพียงแค่หลักร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ บางเจ้าก็ทำโปรโมชั่นกับเครือข่ายมือถือทำให้ราคาถูกจนเหลือหลักแค่ไม่กี่สิบบาท ตอนที่เราสมัครบริการพวกนี้เนี่ยก็มักจะไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมครับ เพราะมองว่าเป็นค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดหากเรามาคิดว่าเราจะต้องจ่ายค่าบริการรายเดือนพวกนี้เนี่ยปีละถึง 12 ครั้ง รวมกันก็เป็นเงินที่ก้อนใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ แถมบางคนเนี่ยไม่ได้สมัครสตรีมมิ่งเพียงแค่เจ้าเดียวอีกด้วย ลองกลับมาทบทวนครับว่าบริการเหล่านั้นเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยเราใช้งานมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ใช้งานได้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปไหม เราสามารถดองเรื่องที่อยากจะดูจากสตรีมมิ่งแต่ละเจ้าเอาไว้แล้วก็ค่อยสมัครแล้วก็ดูรวดเดียว เป็นเจ้าละเดือนได้ไหม ลองกรองทุกบริการที่คุณสมัครเอาไว้ดูครับ อาจพบว่าบางบริการเนี่ยไม่ได้คุ้มค่ากับเงินขนาดนั้น เก็บเงินไว้กับเรื่องสำคัญของเราจะดีกว่าครับ สูตรต่อมานะครับ ซื้อของโดยไม่งอรถเข็น บางทีเราเข้าไปร้านสะดวกซื้อหรือห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย พอต้องการซื้อของเพียงแค่นิดหน่อยไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะครับ ลองท้าทายตัวเองด้วยการซื้อของเท่าที่เราขนกลับไหวด้วย2มือนะครับ วิธีการนี้เนี่ยจะช่วยให้เราซื้อเฉพาะของที่ตั้งใจจะมาซื้อจริงๆ ทันทีที่เราหยิบตะกร้าหรือหนักสุดคือรถเข็นเนี่ย เรามีแนวโน้มที่จะซื้อของที่นอกเหนือจากที่ตั้งใจไว้ในตอนแรก ถ้าเราขนกลับบ้านด้วย2มือไม่ได้ เพราะมันก็จะยังคงอยู่ที่ร้านนั่นเองครับ สูตรข้อต่อมานะครับจดลงสมุด หากอยากจับตาดูการเงินของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับจะเขียนลงสมุดหรือว่าจะใช้แอปพลิเคชันบนมือถือก็ได้นะครับคอยจดว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่ใช้ไปกับอะไรและที่ไหนพอถึงสิ้นเดือนก็ลองบวกค่าใช้จ่ายแต่ละหมวดหมู่ดูหรือว่าถ้าหากใช้แอปพลิเคชันบนมือถือเนี่ยมันก็จะรวบรวมแล้วก็แยกแต่ละประเภทให้เราเองนะครับเราก็จะรู้ว่าเราเนี่ยใช้เงินไปกับอะไรมากเป็นพิเศษดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าพอใจเสียใจหรือเฉยๆกับยอดเงินเหล่านั้น การจดบันทึกรายจ่ายเนี่ยไม่ได้ช่วยให้เราใช้เงินน้อยลงนะครับแต่มันช่วยให้เราเนี่ยสามารถกลับมาทบทวนตัวเองได้ว่าใช้เงินไปกับอะไรบ้างช่วยให้มองเห็นแผนการใช้จ่ายเงินในอนาคตได้ชัดเจนขึ้น จะได้วางแผนการเงินหรือจัดลำดับความสำคัญสมัยนะครับ สูตรข้อต่อมานะครับเทียบราคาที่ต้องจ่ายกับชั่วโมงการทำงาน เวลาไปซื้อของเนี่ยลองตั้งคำถามดูครับว่าเราเนี่ยต้องทำงานกี่วันถึงจะซื้อของชิ้นนั้นได้ หากสมมุติว่าคุณอยากได้หนังสือเล่มใหม่ที่ราคา250 บาทสมมุติว่าเงินเดือนของคุณเฉลี่ยออกมาได้วันละ500 บาทเท่ากับว่าคุณต้องทำงานครึ่งวันเพื่อให้ได้หนังสือเล่มนั้นแล้วก็ลองพิจารณาดูครับว่าของที่อยากได้เนี่ยมันคุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยที่เราตรากตรำทำงานไปไหมครับ สูตรข้อต่อมานะครับอยู่กับวันข้างหน้า ทุกวันเงินเดือนออกอย่าแค่วางแผนการเงินเฉพาะเดือนนั้นๆแต่ให้วางแผนล่วงหน้าไปสัก 2-3 เดือนนะครับเพื่อเตรียมตัวสำหรับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดอาจจะเป็น ค่าใช้จ่ายสำหรับงานวันเกิดของคนรู้จักงานเทศกาลต่างๆวิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้เรารู้สถานการณ์การเงินของตัวเองและสามารถปรับเปลี่ยนแผนได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองครับอย่าลืมหมั่นตรวจสอบแผนการใช้เงินแม้จะต้องปรับเปลี่ยนแผนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณวางแผนงบล้มเหลวนะครับคนที่มีประสบการณ์ด้านการเงินหลายคนก็ปรับเปลี่ยนแผนของตัวเองอยู่เป็นระยะนั่นเองครับ สูตรข้อต่อมานะครับทำให้การซื้อของออนไลน์เป็นเรื่องยากคนเราเนี่ยมักจะหมดอารมณ์ซื้อของออนไลน์ได้ง่ายๆถ้าต้องลุกจากโซฟาไปหยิบกระเป๋าตังค์เพื่อที่จะดูเลขบัตรเครดิต ผลจากการสำรวจของบริษัท Bankrate พบว่าผู้คนกว่า 64% บันทึกเลขบัตรเครดิตไว้ในแอปช้อปปิ้งและผู้ขายก็รู้ดีครับว่าวิธีนี้เนี่ยทำให้คุณเนี่ย มีแนวโน้มที่จะกลับมาซื้อสินค้าอีกเพราะความสะดวกสบายในการจ่ายเงินครับ หากอยากประหยัดเงินให้ทำการซื้อของออนไลน์เป็นเรื่องยากขึ้นโดยการไม่บันทึกเลขบัตรเครดิตเอาไว้บนแอปช้อปปิ้งนอกจากจะช่วยยับยั้งแรงกระตุ้นในการใช้จ่ายแล้วยังช่วยให้ข้อมูลทางการเงินของเราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นอีกด้วยเพราะบริษัทน้อยใหญ่เนี่ยต่างก็เสี่ยงต่อการรั่วไหลของข้อมูลจากฝีมือของแฮกเกอร์นั่นเองครับ สูตรข้อต่อมานะครับจ้างตัวเองให้ใช้เงิน จะเป็นยังไงถ้าคุณสามารถออมเงินแล้วก็ใช้เงินไปพร้อมๆกันได้ กลยุทธ์นี้เนี่ยมีอยู่ว่าหากคุณต้องการซื้อของสักชิ้นเนี่ยนอกจากจะต้องจ่ายเงินให้กับค่าสินค้าแล้ว คุณต้องโอนเงินจำนวนเท่ากับค่าสินค้าเข้าบัญชีเงินเก็บด้วย ถ้าอยากซื้อของเล็กๆน้อยๆอย่างโดนัทเอาไว้กินกับกาแฟในตอนเช้า อาจจะรู้สึกว่าทำได้สบายๆ เราแค่จ่ายเงินค่าโดนัทให้ร้าน 50 บาท แล้วโอนเงินอีก 50 บาทเข้าบัญชีเงินเก็บ แต่พอของที่อยากได้เนี่ยมีราคาสูงขึ้นเช่นรองเท้าผ้าใบราคาคู่ละ 2,000 บาท นอกจากจะต้องจ่ายค่ารองเท้า 2,000 บาทแล้วเนี่ย เรายังต้องโอนเงินอีก 2,000 บาทเข้าบัญชีเงินเก็บ ถ้าคำนวณดูแล้วเห็นว่าเงินของเราเนี่ยเหลือไม่พอใช้จ่ายถึงสิ้นเดือนแน่ ก็เป็นสัญญาณว่าเราเนี่ยยังไม่ควรควักกระเป๋าจ่ายหนักๆในตอนนี้ สูตรต่อมานะครับ ดูหนังในคืนวันพุธ ทุกวันพุธโรงหนังจะจัดโปรโมชั่น ดูหนังที่ราคาตั๋วถูกลง บางครั้งเนี่ยตั๋วอาจจะราคาถูกลงถึง 50% เลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยค่ายมือถือต่างๆ ยังจัดโปรโมชั่นร่วมกับโรงหนัง ลองดูครับว่าคุณมีสิทธิพิเศษเหล่านี้บ้างหรือเปล่า สูตรต่อมาครับ อย่าลืมสะสมแต้ม ร้านค้าหลายร้านมีระบบสะสมแต้มนะครับ เช่น ห้างเครือเซ็นทรัลก็จะให้สะสมแต้มเดอะวัน ห้างเครือเดอะมอลล์ก็จะมีให้สะสม M Point หรือปั๊มน้ำมัน ร้านชากาแฟต่างๆ ก็ล้วนมีระบบสะสมแต้มนะครับ ซึ่งแต้มที่ได้มาเนี่ยอาจจะสามารถแลกเปลี่ยนไปเป็นคูปองส่วนลด หรือว่าได้รับสินค้าต่างๆฟรี ร้านเหล่านี้เนี่ยมักจะให้เราสมัครสมาชิกฟรี แถมสมัยนี้เนี่ยไม่ต้องพกบัตรให้รกกระเป๋านะครับ เพียงแค่บอกเบอร์โทรศัพท์ก็สะสมคะแนนได้แล้ว อย่าดูถูกคะแนนเล็กน้อย เมื่อสะสมจนมีมากขึ้นก็สามารถช่วยคุณประหยัดเงินไปได้ครับ สูตรต่อมาครับ ขอยกเว้นค่าธรรมเนียมบัตรเครดิต ปัจจุบันเนี่ยตลาดบัตรเครดิตแข่งขันกันสูง จนสมัยนี้เนี่ยไม่น่าจะมีที่ไหนเก็บค่าธรรมเนียมรายปีกันแล้ว แต่ถ้าบัตรที่คุณถืออยู่เนี่ยคิดค่าธรรมเนียมรายปี ลองโทรไปหาธนาคารผู้ให้บัตร และลองพูดว่าผมเป็นลูกค้าคุณมานานและชอบบัตรใบนี้มาก แต่น่าเสียดายที่บัตรนี้เนี่ยมีค่าธรรมเนียมรายปี คุณพอจะยกเว้นค่าธรรมเนียมให้ผมได้ไหม ผลการสำรวจจาก creditcard.com นะครับ พบว่าคนที่ขอเว้นค่าธรรมเนียมรายปีกับบัตรเครดิตกว่า 80% ได้รับการยกเว้นการเก็บเงินค่าธรรมเนียม หรือถ้าทางธนาคารเว้นค่าธรรมเนียมให้ไม่ได้ ก็ลองพิจารณาดูครับว่าสามารถยกเลิกบัตรใบนั้นได้ไหม หากสิทธิประโยชน์ไม่คุ้มกับค่าธรรมเนียมรายปีที่จ่ายไปก็ยกเลิกบัตรใบนั้นได้นะครับ สูตรข้อต่อมาครับ อย่าชำระเงินล่าช้า หากคุณจ่ายบัตรเครดิตช้าหรือจ่ายขั้นต่ำ คุณอาจโดนคิดดอกเบี้ยได้สูงสุดถึง 18% แถมถ้าเดือนต่อไปยังไม่จ่ายก็จะโดนคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทบดอก อีกอย่างหนึ่งคือทางธนาคารจะโทรมาติดตามทวงหนี้ ซึ่งจะคิดค่าทวงถามหนี้กับคุณอีกครั้งละ 250-300 บาท แถมพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยจะทำให้คุณไม่ได้รับความเห็นใจเมื่อโทรไปขอเว้นค่าธรรมเนียมรายปีบัตรเครดิตอีกด้วยครับ สูตรต่อไปเป็นสูตรสุดท้ายนะครับที่ผมยกมานะครับ เป็นกลยุทธ์การใช้หนี้แบบทลายภูเขาหิมะและกลิ้งก้อนหิมะ ผู้เขียนบอกว่ามี 2 วิธีในการจ่ายหนี้ให้เห็นผลนะครับ วิธีแรกคือการทลายภูเขาหิมะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Debt Avalanche Method นะครับ โดยให้คุณเนี่ยจ่ายหนี้ก้อนที่คิดเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยสูงที่สุด พยายามจ่ายหนี้ก้อนนั้นเนี่ยจนหมด วิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้จ่ายดอกเบี้ยถูกลงในระยะยาว ข้อสำคัญก็คือต้องจ่ายขั้นต่ำหนี้ก้อนอื่นๆที่เหลือด้วยนะครับ เมื่อกำจัดหนี้ก้อนที่คิดเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยสูงสุดหมดไปแล้ว ก็ให้ลงมือทำแบบเดียวกันครับ กับหนี้ก้อนที่คิดเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยสูงรองลงมา ทลายภูเขาหิมะแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนใช้หนี้ครบหมดทุกก้อนนะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับ คือวิธีการกลิ้งก้อนหิมะ หรือ Debt Snowball Method ให้คุณจ่ายหนี้ก้อนที่มูลค่าน้อยที่สุดก่อนนะครับ พอหมดแล้วเนี่ยก็ขยับไปจ่ายหนี้ก้อนที่มูลค่าสูงขึ้นอีกขั้น การใช้หนี้หมดเป็นก้อนๆเนี่ยจะช่วยให้มีแรงจูงใจในการจะใช้หนี้ต่อไป เพราะเห็นความคืบหน้าจากการปลดหนี้ก้อนเล็กไล่ไปก้อนใหญ่ วิธีนี้จะไม่สนเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยนะครับ ในระยะยาวเนี่ยคุณอาจจะต้องเสียดอกเบี้ยมากกว่าวิธีแรก แต่คุณจะเห็นความคืบหน้าได้เร็วกว่า ใครถนัดวิธีไหนก็เลือกได้ตามความต้องการเลยครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างจากหนังสือสูตรโกงของคนเก่งเงินนะครับ จากสำนักพิมพ์ we learn นะครับ ในหนังสือยังมีสูตรทางการเงินอีกหลายข้อเลยนะครับ ใครที่กำลังประสบปัญหาทางการเงิน หรือว่าอยากจะจัดการการเงินให้มีประสิทธิภาพนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ลองไปหาอ่านกันดูนะครับสำหรับ EP หน้าไอติมอ่านจะแนะนำหนังสือเล่มไหนอีกก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ